สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALM CHANNEL นะครับนะมาวันนี้ก็มาอยู่กับ UFADRAG ครับผมมาอยู่กับเกมโชคลาภคูณ 2 ของเราเนาะของค่าย PG ครับผมมาวันนี้ขอเล่นเกมเก่าดูบ้างเนาะครับเนาะมาสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALM CHANNEL ทั้งช่องหลักและ V1 ด้วยนะครับผมมาวันนี้ 2,600 เอาอยู่ครับผมมาจัดไป bet 30ครับผม อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวก็รู้ครับผม สเต็ปคนบ้าครับผม <laughs> เนาะเอ้าเจอสูตรคนบ้ามา ขอแจ้งเกิดสักหน่อยแล้วกันวันนี้auto 30 ครั้งไป เอามาเร็ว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 โอ้โห181 บาทครับผม ไป โอ้5 บาทเบาเกิน bet 30นะครับเนี่ย ถ้า bet 2 บาทก็ว่าไปอย่าง <laughs> ไป ก็มาสิครับก็มาสิครับ มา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 ลูกบอกง่ายๆมา เดี๋ยวซื้อขนมให้กินเนาะครับเนาะ <laughs> มาบอกง่ายๆ โอ้โห เกลือครับผมเหนียวเกลือพี่น้อง เหนียวเกลือตัวนี้ โอ้18 บาท เหนียวเกลือเดี๋ยวนี้ โอ้โห ไปครับผม ใจเย็นๆ ใจร่มๆ10 บาทเหรอ โอ้โห โอ้โห อย่างวะ แบบไหนครับเนี่ย <laughs> มันเป็นแนวไหนครับเนี่ย <laughs> โอ้ มา มาเถอะลูก โอ้โหแรงเกิน โอ้โห ไป มารอบนี้มาไหม มาไหม โอ้โหสวยงามครับผม โอ้โห มา ดอกนี้ ขอวัดดวงหน่อย สิเขาคูณ8ให้บ่พี่น้อง มันจะได้คูณ8ไหม มันจะแตกเยอะไหม เข้านี่ก็ดีใจแล้วนะครับผม แต่จะแตกไหมก็อีกเรื่องนึง โอ้โห มาบ้างแรกคูณ8ไปเลยครับผม โอ้โห big win ครับผม เอ้ยเรียบร้อยครับผม920ครับผม โอ้โห มา เปิดหัวมาก็920แล้วอะ ดูไม่อยากจะคุยครับผม โอ้โห บวกรอบหมุนอีกหนึ่งรอบ เอ้ามา ยังไง30เบาเกิน คูณ8อีกสักทีไม่ได้เหรอ มาหน่อย เออ75เอาบวกรอบหมุน โอ้โห โอ้โห จบแล้วครับผม <laughs> จบแล้ว ชีวิต 105 บาท จบแล้วอนาคตที่สดใสอหย่างวะ ได้ไป 1,165 บาทครับผม โอ้โหถือว่าเบาครับผม มา ไม่ยอมครับผม ต้องไปต่อครับผมดันต่อครับผมไม่รอแล้วนะ มา มันจะเข้าอีกไหมเนี่ยมันแตกแล้วส่วนมากมันแตกแล้วมันไม่ค่อยเข้าอีกนะครับ มา วัดดวงกันไปเลย ยังไงโอ้โห มาหน่อยโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวครับผมแบบนี้ไม่ไหว มา ไปต่อครับ48มามันต้องเข้าบ้างเลยมา จัดไปอีก10 ครั้ง โอ้โห เกลือไป เกลือไปโอ้โห เกลือไปโอ้โหไม่มีน้ำตาลผสมเลย ไม่ได้หวานเจี๊ยบเลย โอ้โห อหย่างวะ คือเป็นแนวนี้พี่น้อง <laughs> คือเป็นแนวนี้ โอ้ไม่นะ ไม่นะอหย่างวะ <laughs> แบบใดครับเนี่ย โอ้ที่ได้มาเมื่อกี้เจอหายหมดคืนแล้วครับผม มาอีก10 ครั้ง ยังไง มานี่มานี่ คือบอกยากแท้มา มาเถอะลูกมาเถอะมาเถอะโอ้โห อีกนิดเดียวครับผมเอามาดอกนี้เอาพอได้ต่อทุนเนาะได้ไป285ไป มาหน่อยมา รอบนี้มาเนี่ยกระตุกแบบนี้ อดครับผม <laughs> อดไปครับผม มารอบนี้ผมว่าต้องมาไม่มาให้ถีบหน้า เอ้ยถีบหน้าใครถีบหน้ามันเลย <laughs> โอ้โหอีหยังวะ3 รอบกับ3 รอบเมีย โอ้ รุ่นเอาอย่างเดียวตัวนี้ <laughs> แตกก็ไม่แตกเข้าก็ไม่เข้าหยังวะ มา93 บาท มาต่อครับผม เราไม่ท้อครับผมมา เบ็ด120แล้วโมโหแล้วครับผม มา วัดดวงไปเลยหมดก็หมด มา มาลูก มาเถอะสวยงามครับผมโอ้โหก็มาดิครับ มา แตกไม่แตกก็อีกเรื่องนึงครับผม มาลุ้นกันอีกทีนึงมายังไงจะได้เท่าไหร่ มา ยังไง 72 บาท คูณ8น้อย โอ้โห240คูณ8น้อย โอ้โหยังครับผม120ดอกนี้740โอ้โห60มาหน่อย โอ้โห160เอาบวก2รอบ โอ้760ไม่คูณ8ให้เลย พอได้หนักๆแล้วไม่คูณ8ให้อะไรวะ โอ้โห เอาได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้เลยเอา ไม่ฝืนครับผมได้ไป 2,152 บาทเนาะครั้งแรกก็ได้ไป1,000 กว่าเอา งั้นก็เอาแค่นี้แหละครับผมก็อย่าลืมครับผม UFADRAG ครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALM CHANNEL ด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งช่องหลักและช่อง V1 และ V2 เนาะแต่ V2 ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ช่วงนี้โอ้โหไม่ว่างเลยครับผม จนเหลือเกินครับพี่น้องเอ้างั้นก็เอาเท่านี้แหละครับผมก็ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับขอตัวก่อนครับวันนี้โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับผม ได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละครับ ไปแล้วครับ